อัปเดตความรู้ใหม่นะครับที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ เขาไม่เคยบอกคุณ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับทำไมเขาทำคลิปปังกันได้ปังกันดีจังเลย ความลับหนึ่งก็คือนะครับเขาเลือกแฮชแท็กเป็นนะครับแล้วเลือกเพลงที่เป็นกระแส แล้ววิธีการเหล่านั้นน่ะจะไปดูได้จากที่ไหน คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นไปที่อากูนะครับ พิมพ์หา TikTok Creative Center หลังจากนั้นมากดที่เทรนด์ครับ เลือกตรงนี้นะครับเป็นประเทศไทย หลังจากนั้นแถบแฮชแท็กตัวข้างบนตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนได้ เดี๋ยวเราไปดูแฮชแท็กตัวนี้นะครับ กาลครั้งหนึ่งมันมาเป็นอันดับหนึ่งเลยฮอตมาก เราไปดูซิว่าเขาจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร นี่นะครับกราฟพุ่งสูงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดูนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันก็คือเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูนะครับว่าคลิปของคุณจะปังไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถแยกหมวดอายุได้ด้วยนะครับว่าคนกลุ่มไหนที่จะดูเพลงเพลงนี้ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟโอเค รู้เคล็ดลับของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หลักล้านกันแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือวิธีการใช้เพลงกระแส แล้วก็การใช้แฮชแท็กกระแส ไหนมีใครบ้างที่เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกันกับผม เม้นไว้ให้หน่อยครับ ผมกำลังจะเอาไปฝึกทำเหมือนกันเลย ไปลองมาแข่งกันดูว่าใครจะปังมากกว่ากัน โอเค